เย้วันนี้นะเด็กๆถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วโตแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่การรับผิดชอบอะไรต่างๆมันก็จะต้องสูงขึ้นเอเดนก็หน้าที่รับผิดชอบของเอเดนมีอะไรบ้างลูก
เล่นเล่น
<laughs> ถ้ามีดาเนี่ยไม่อยู่ดาดาต้องเอาพี่พรพี่พลอยพี่หลินไปดูแลมีดาไง
ต้องทำกับข้าวกินเอง
เออ
พี่ลินยังไม่รู้เลยว่ากระทะคืออะไรกระทะคืออะไร
อ่า
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น เพราะวันนี้หม่ามียกซุปเปอร์มาร์เก็ตมาไว้ที่บ้าน
เอ็นก็มี
เออเดี๋ยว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 
เอเดนแต่พูดเยอะได้ไหมร้อน
เดี๋ยวอย่างนี้ถ้าทำพร้อมๆกันทำที่เดียวกันอาจจะมีการ
ตีกันได้ กติกาคือ
กติกามันเป็นแบบนี้เราจะมีตะกร้าให้คนละอันในตะกร้านี้เด็กๆจะเลือกได้แค่ห้าวัตถุดิบเท่านั้นแย่งกันเองเพราะฉะนั้น เราต้องรีบหยิบตะกร้าแล้วไปเลือกวัตถุดิบให้ได้ห้าอย่างเพื่อมารังสรรค์เมนูของเราเข้าใจไหม
จะจับมือทำไม
จับมือเพราะเอเดนจะวิ่งไปแล้วนี่ไง On your mark, get set.
อย่าลืมว่า
รู้แล้วค่ะ
คุณลูกค้าค่ะ ผักก็มีประโยชน์
โอ้ยค่ะ แล้วก็ น้ำมันน้ำมันไม่ได้เอาแตกใส่แก้ว
อย่าลืมนะคะ ถ้าเกินห้าเราจะจับปรับฟาวทันทีนะคะ
หนึ่งสองกดหน่อยสี่ห้า ไม่เอาแตงโม มันเกินห้าค่ะไอเดนก็เลยกินเอาแตงโมไปเรื่อย
ได้เลยค่ะ เดินตามมาค่ะ
เปลี่ยนใจเอานักเก็ตดีกว่า อร่อย เมนูวันนี้คือแซนด์วิชมาเริ่มกันเลยก่อนแรกกิน
Nope.
อ่ามาไข่เจียวทูน่าสูตรที่นึงคือเราห้ามใส่ปนกันเพราะเราใส่ปนกันมันจะเสียรสชาติมันจะเสียรสชาติเราค่อยมาใส่ทีเดียวตอนที่เราใส่ ใส่ลงไปใส่ลงไปพร้อมแล้วเริ่มจากจุดเตาก่อน ขั้นที่สองเราก็เทน้ำมัน แค่นี้พอน้ำมันรำข้าวคิงอย่าลืมเลยนะทำได้ทุกเมนูทำกับอะไรก็อร่อย อืม ว้าวว้าว อีกฟองนึงเราต้องตอกตรงนี้ คนมันเล่นไฟสวยนะเนี่ย เดี๋ยวคีริจะทำไข่เจียวคล้ายๆเจียวดาว
ต้องปอกไข่ก่อน
เอาดิ
ใส่นักเก็ตนะครับ ใส่เป็นไฟนะครับพี่พี่ นี่เป็นครั้งแรกของเราที่ทำไข่ดาวใช้อีกฟอง ส่วนของไนล่าไนล่าต้องใช้ตะหลิวสองอันที่อย่างนี้ แล้วต้องเอาข้าวโพดเอาเปลือก อ้าวนะครับ พี่บีพี่บี อันนี้เป็นสูตรพิเศษมันจะหอม เราต้องใส่ชีสแล้วเดี๋ยวชีสมันจะละลายอร่อย ดอกกลาง เสร็จแล้วครับ
หั่นยังไงเนี่ย จะหั่นยังไง ตอนนี้เราต้องพลิกไข่ก่อนเดี๋ยวมันไหม้ สอง สาม ออมเล็ต
ขอบคุณเสมอที่ให้โอกาสเราให้พวกเรา ได้ดูแลให้ลูกค้าที่น่ารักของเรา เป็นอะไรกรอบมากเหมือนขนมเป็นไฟ เดี๋ยวเอาไปให้มีจาชิมแหละ หมดหมด จริงๆต้องใส่ชีสแต่ว่าเราไม่ได้หยิบชีสมาแล้วก็จะใส่ผักแทน เดี๋ยวไนร่าจะเอาแซนด์วิชไปให้หมามีดาดากินไนร่าคิดว่าอร่อยเพราะน้ำมัน
ไอ้เสร็จแล้วเชฟของเราทั้งสามรังสรรค์เมนูที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอันนี้ของเอเดนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
อันไหนครับ
อันไหนของเอเดนครับเออ่าเชฟเอเดน
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือ
ผักผักผัก
ผักเอาไว้กินหรือว่าเอาไว้อะไรลูก
ใส่เอาให้มันหอม
เอาให้มันหอมๆอ่ะแล้วกินได้ไหม
เอาไว้ดมเอาไว้ดม
เอาไว้ดม มันหอมน้ำมันหรือหอมอะไรสักอย่างนะ
อุ๊ยอร่อยมากไข่อร่อยมากเอเดนบอกเลยว่าเมนูนี้คณะกรรมการคิดว่า
เด็ด
โอ้
เมนูถัดมาของเราฮารุเชฟคีรินนั่นเองเชฟคีรินเนี่ยรังสรรค์เมนูเป็นอันนี้คืออะไรครับ
เจลาทูน่า
มีความซับซ้อน
อืม
บอกเลยตอนแรกคิดว่าจืดแต่พอเจอปูอัด
และ
จูน่ากลับกลายเป็นว่าพอดีกันมาก
แล้วมันหอมหอมอะไรอะลูก
หอมน้ำมัน
หนึ่งสองสามเด็ด เด็ดมาก
ต่อไปขอชิมของออกทำไมล่ะคะนี่เขาเขารังสรรค์มาคู่กัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ เชฟไนล่าไม่ได้กินข้าวมากี่เดือนแล้วคะ
สามสิบปีสามสิบปี
โอ้โหอันนี้เป็นแซนด์วิชที่เป็นคลับแซนด์วิชโอ้มีไข่ดาวด้วย
ต้องกินคู่กับแอปเปิ้ลถ้าไม่กินคู่กันมันจะไม่เข้า
อ๋อต้องกินคู่กันโอเคค่ะ
เป็นยังไง
อืม
อุ๊ย ต้องไปชิมให้รู้ อ้าวลูกไม่ดูรายการนี้
ล่าค่ะมันงงอ่ะ
เพราะความที่มันมีนู่นมีนี่มีนั่นเต็มไปหมดเลยถ้ามีแค่ผักมีแค่ซอสดอย แต่พอมีไข่ที่ทอดในน้ำมันรำข้าวซึ่งหอมมากมันเด็ด เห็นก็ acting เยอะ
เด็กๆทำอาหารนี่ถือว่าผ่านละดีมากๆตบมือให้ตัวเองตบมือ
กินใช้น้ำมันรำข้าวคิงน้ำมันนี้ใช้ทำได้ทุกเมนูเลยมีวิตามินและสารอาหารตามธรรมชาติสูงช่วยเพิ่มคุณค่าทุกเมนูที่เราทำ
น้ำมันนี้กิน แล้วสุขภาพแข็งแรงทั้งบ้านเลยไนร่ามีความสุข ที่ได้กินอาหารอร่อย และดีต่อสุขภาพทุกวันเลย
ถึงเวลาที่หนูจะต้องเปิดฟอร์ขายของเลยค่ะ
นี่ไม่ต้องขายเวอร์นะ อันนี้ของจริง น้ำมันรำข้าวคิง
อืม
ทำได้ครบจบในขวดเดียว ต่อไปนี้ถ้าเด็กๆจะกินของทอดเนี่ยนะ กินได้สบายใจเลย เพราะว่าน้ำมันรำข้าวคิงเนี่ยนะทำมาจากรำข้าวไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกแล้วฮารุสมแล้วนะที่เป็นน้ำมันรำข้าวคิงนะ คุณค่าคู่ใจที่ควรมีไว้คู่ครัวนั่นเองนะ ถ้าอยากทำเมนูอะไรเหมือนพวกเรานะ ซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะ อ้าว นั่นไง ติดคอ เรียบร้อย มันอร่อยมากอะ อร่อยจนแบบหยุดกินไม่ได้อะอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ กับพวกเรานะ Guy Haru Family กับ สาม ยอดกุมารนะจ๊ะ วันนี้พวกเราไปก่อน บ๊ายบาย